สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเหมือนเดิมค่ะ กับพี่เจี๊ยบช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรีนะคะ ถ้าสนใจที่ดินนะคะ อย่าลืมติดตามนะ ติดตามกดนะคะ ถูกใจกดติดตามเพจเรานะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบอยู่ถนนเส้นหลักพหลโยธินค่ะ เป็นถนนเส้นขาเข้าไปสระบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินกันอีกหนึ่งแปลงค่ะ เป็นแปลงเล็กๆนะคะ เริ่มต้นที่ 100 ตารางวา แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจุดสังเกตที่เราจะไปชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากทางกรุงเทพเนาะหรือว่ามาจากทางลพบุรีนะคะ จะมีโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะคะ ให้ชิดซ้ายนะคะ ชิดซ้ายก่อนถึงด่านตาช่างที่จะเข้าตัวเมืองสระบุรีนะคะ จะมีซอยนะคะที่เข้าไปในเนื้อที่แปลงนี้นะคะ ซอยจะอยู่ด้านหน้าพี่เจี๊ยบก็คือซอยนี้ค่ะ จะเห็นต้นก้ามปูใหญ่ ๆนะคะ ให้สังเกตจะมีด้านปากทางจะมีร้านยางนะคะ ชายมงคลการยาง หรือว่าสังเกตจากป้ายก็ได้นะคะ จะเขียนว่าป้ายสระบุรีหินอ่อนแกรนิตนะคะ ก็คือชะลอนิดนึงนะคะ เพราะว่าปากทางของซอยที่เข้าไปเนี่ยจะไม่มีชื่อป้ายซอยเนาะก็ให้ชะลอตบซ้ายจะเข้าจากปากทางไปประมาณแค่ 500 เมตรแค่นั้นเองนะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเมืองสระบุรีเลยนะคะ จากกรุงเทพแค่ประมาณ100กว่ากิโลนะคะ แล้วก็จากลพบุรีก็ประมาณแค่ 39 โลแค่นั้นเองนะคะ มีตลาดหัวปีนะคะ ก็อยู่ใกล้เนื้อที่ประมาณ 2.6 นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า แปลงที่อยู่ด้านในนะคะ ที่ห่างจากถนนพหลโยธิน 500 เมตรเนี่ย เดินทางสะดวกสบายขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้นี้นะคะเราอยู่ทางเส้นพหลโยธินนะคะตอนนี้พี่เจี๊ยบพามานะคะจากเส้นทาง หลักนะคะมา500 เมตรเองเป็นไงคะการเดินทางง่ายมากเลยแล้วก็ถนนลาดยางมาตลอดแนวเลยตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงกันแล้วนะคะด้านหลังนี้เองค่ะไม่ไกลเลยค่ะอย่างที่บอก500 เมตรแค่นั้นนะคะจากปากทางเข้าแล้วเป็นไงเอ่ยให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าแปลงนี้นะคะเราทำจัดสรรแบ่งขายนะคะด้านหลังนี้นะคะเป็นเนื้อที่แปลงที่จัดสรรขายนะคะจะเริ่มต้นที่100ตารางวานะคะแล้วก็ ติดกับถนนนะคะเป็นตอนนี้ถนนด้านหน้าแปลงจะเป็นถนนลาดยางแล้วนะคะโรยด้วยหินคุกเนาะแล้วเสาไฟนะคะก็อยู่หน้าแปลงไฟฟ้าประปานะคะพร้อมค่ะแปลงนี้ต้องบอกเลยว่าได้ธรรมชาติมากๆด้านขวามือนี้ก็จะมีบ้านคนนะคะที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นชุมชนเลยเพราะว่าอยู่ในเขตตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะฝั่งขวามืออันนี้คือเป็นลำคลองเล็กๆนะคะลำคลองเล็กๆซึ่งมันจะมีน้ำนูนน้ำไหลผ่านมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปด้านท้ายนู้นผ่านเห็นต้นมะพร้าวทิวมะพร้าวสูงๆนะคะด้านในก็จะมีบ้านคนอยู่เหมือนกันลำคลองจะไปตามถนนเลยค่ะเลาะไปเรื่อยเลยนะคะด้านขวามือตรงนี้นะคะเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะถนนพหลโยธินจะอยู่ด้านหน้านะคะ เส้นทางที่เรามาเมื่อกี้เรามาทางทิศเหนือเนาะเราวิ่งมา500 เมตรแล้วก็เนื้อที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบให้ดูด้านในกันก่อนเนาะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณ50 เซนนะคะ50 เซนเริ่มจากเสานี้เลย นี่เสาด้านหน้านี้นะคะ ตอนนี้ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคะไม่ได้มีการปลูกพืชเกษตรนะคะแต่ทางฝั่งซ้ายมือก็จะมีปลูกข้าวโพดเนาะ จะเริ่มหลักหมุดตรงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีถนนนะคะทั้งสองฝั่งจะมีถนนเลยนะคะขนานคู่กับตัวแปลงที่เราจะทำในเรื่องของการแบ่งขายให้กับลูกค้านะคะ ที่ดินตรงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณ50 เซนเนาะก็คือได้หน้าด้านถนนด้านนู้นด้วยด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็ไปจนถึงเสาไฟนู่นเลยที่มีหลักสูงๆเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นกัน นะคะการเดินทางอย่างที่บอกค่ะก็คือ ที่ดินแปลงนี้ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะคะก็จะอยู่ประมาณ100กว่ากิโลนะคะ150โลไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็ห่างจากสระบุรีแค่ประมาณ16กิโลแค่นั้นเองนะคะส่วนถ้าใครมาจากลพบุรีนะคะก็จะห่างจาก ลพบุรีอยู่ประมาณ 39 กิโลเมตรนะคะ จุดพื้นที่ใกล้เคียงแถวนี้นะคะ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ ก็คือ 1 ตลาดโอท็อป เนาะตลาดหัวปีค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับพื้นที่แปลงนี้จะห่างประมาณ 2.6 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะ ใกล้มากใกล้ถนนหลักเส้นพหลโยธินด้วยนะคะ แล้ว น้ำไฟแปลงนี้นะคะ พร้อมนะคะประปาไฟฟ้าเป็นประปาภูมิภาคนะคะ ก็สามารถที่จะ ขอแล้วก็ใช้ในพื้นที่ของแปลงได้เลยเนาะ เมื่อกี้จากหัวมุมแล้วเนาะมาถึงประมาณนี้ค่ะ เสาสูงๆตรงนี้นะคะ ดูจากบรรยากาศรอบๆแล้วมีบ้านคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วเสาไฟก็อยู่หน้าแปลงด้วยเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ นะคะ เราจะจัดสรรให้เริ่มต้นที่ 100 ตารางวา ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสระบุรีนะคะ ไม่ไกลจากลพบุรี หรือใครบอกว่าอยากได้ที่ดินไว้ปลูกบ้านนะคะ หรืออยากจะมาทำเป็นที่พักนะคะ เวลาที่เราเกษียณอยู่อาศัยนะคะ โคกหนองนาก็ทำได้นะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี้ยมีคลองอยู่นะคะ ก็คลองเนี่ยไม่แห้งเลยนะ ถามนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ก็คือเป็นลำธารนะคะ จะมีน้ำตลอดเลยไปจนสุดทางนู้น ก็แปลงนี้นะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ในเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรีหรือช่องทัวร์ดูที่ของเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้ย้ำอีกทีนึงนะคะ อยู่ที่ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ เราแบ่งเริ่มต้นที่ 100 ตารางวานะคะ มีแค่ 3 แปลงเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 3 แปลงเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ใกล้ใจกลางเมือง ไม่ได้มีหาได้ง่าย ๆนะคะ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับพวกเราทีมงานเพจหญิงอัญขายที่ดินลพบุรีหรือช่องทัวร์ดูที่กันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆแปลงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ